เชิญฮะ
ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพร เจริญศรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยค่ะ ก่อนอื่น ในวันจันทร์ที่ 11 ที่ผ่านมาฉันต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายแพทย์ประดิษฐ์สินทวนารงค์ที่ได้เดินทางไปตรวจราชการที่จังหวัดนครพนมในการติดตามความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างโรงพยาบาลศูนย์สุขภาพอินโดจีน ตามมติครม.สัญจรที่จังหวัดอุดรธานีค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะหารือต่อท่านประธาน2เรื่องค่ะ นั่นคือเรื่องของการเดินสายและติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะ หลังจากที่รัฐบาลพระท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้มีโครงการแจกแท็บเล็ตและก็พัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้กับพี่น้องประชาชนในชนบท ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินสายอย่างทั่วถึงค่ะดิฉันได้รับคำร้องจากคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านโพตาก ตำบลโพตาก อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมค่ะว่าได้ทำเรื่องถึงกสท.จังหวัดนครพนมหลายครั้งแล้ว แล้วก็โรงเรียนก็มีความพร้อมที่จะจ่ายค่าธรรมเนียมในการติดตั้ง แต่ขณะนี้กสท.ยังไม่ไปดำเนินการติดตั้งให้ ทั้งที่โรงเรียนแห่งนี้ห่างจากจุดติดตั้งของกสท.เพียงแค่ 15 กิโลเมตร นี่เป็นเพียงหนึ่งในโรงเรียนอีกหลายๆโรงนะคะที่ยังไม่ได้รับการดูแลจากกสท.แต่อย่างใดขอฝากท่านประธานไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งรัดและติดตามต่อไปด้วยค่ะ เรื่องที่2ค่ะท่านประธานในปีงบประมาณ 2555 จังหวัดนครพนมในพื้นที่ของดิฉันได้รับโครงการก่อสร้างประปาดื่มได้ภายในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนที่ได้รับการจัดสรรโรงเรียนแรกคือโรงเรียนนครพนมวิทยาคม โรงเรียนที่2โรงเรียนโพนสวรรค์ราชพัฒนา โรงเรียนที่3โรงเรียนบ้านคำพอกท่าดอกแก้วค่ะ3โรงแห่งนี้ได้รับโครงการดังกล่าวโดยมีบริษัทที่ผู้รับจ้างก็คือบริษัท SP Group ทั้ง3โรงเมื่อผู้รับจ้างได้ดำเนินการก่อสร้างไปประมาณ3เดือนขณะนี้นะคะก็ได้ทิ้งอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็ขุดหลุมค้างไว้ยังไม่ไปดำเนินการก่อสร้างแต่อย่างใดแต่ทราบว่าขณะนี้สัญญาจ้างได้หมดแล้วนะคะทิ้งให้เด็กนักเรียนได้ขาดแคลนน้ำโครงการก่อสร้างก็ทิ้งร้างนะคะก็ขอฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรแล้วก็อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ติดตามผู้รับจ้างไปดำเนินการก่อสร้างต่อไปขอบคุณค่ะ
ด้านหลัง